ส่วนวันนี้ภารกิจของท่านนายกนะครับก็จะเดินทางไปที่นครราชสีมานะครับติดตามการแก้ปัญหาภัยแล้งรวมถึงการบริหารจัดการน้ำด้วยและยิ่งช่วงนี้เองเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับก็ต้องมีการรองรับนะครับการสำรองน้ำตามเขื่อนต่างๆนะครับหลังจากปีนี้เองหลายเขื่อนนี้ปริมาณน้ำถือว่าน้อยจริงๆนะครับวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็จะลงไปติดตามความคืบหน้าการแก้ปัญหาภัยแล้งรวมถึงความคืบหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดลงพื้นที่ของนายกนะครับก็คือที่บริเวณที่ทำการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงที่อำเภอปักธงชัยนายกก็จะรับฟังมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรทั้งการบรรเทาปัญหาภัยแล้งโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บอาการเก็บน้ำนะครับรวมถึงการผันน้ำซึ่งตรงนี้ก็บูรณาการการของสามหน่วยงานนะครับมีกระทรวงเกษตรกองทัพบกการประปาส่วนภูมิภาครวมถึงประชาชนในพื้นที่เองก็มีส่วนเข้ามาช่วยกันในการแก้ปัญหาภัยแล้งก่อนเดินทางกลับนายกก็จะสำรวจนะครับแล้วก็ตรวจเยี่ยมชมพื้นที่อ่างเก็บน้ำลำสำลายด้วยนะครับก็เป็นการลงพื้นที่ของท่านนายกวันนี้ครับ
ค่ะและเมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมครม.ท่านนายกก็หารือถึงการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนเพราะว่านี่เป็นช่วงต้นฤดูฝนนะคะแล้วก็นับตั้งแต่ต้นฤดูมีปริมาณน้ำฝนเข้ามาจากช่วงแรกประมาณห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันซึ่งเฉลี่ยไปแล้วทุกเขื่อนท่านนายกบอกแล้วก็ชี้แจงมานะคะว่าเขื่อนที่มีน้ำน้อยที่สุดตอนนี้คือเขื่อนภูมิพลก็เลยสั่งการให้ไปหามาตรการมาว่าต้องทำอย่างไรถ้าฝนไม่ตกต้องมีการผันน้ำเข้ามาดีหรือเปล่าเพราะว่าเขื่อนภูมิพลนี่ถือเป็นเขื่อนสำคัญแล้วก็เชื่อมโยงในหลายพื้นที่ถ้าเกิดฝนไม่ตกแบบเดิมหรือว่าไปตกใต้เขื่อนทั้งหมดสุดท้ายกลับมาเป็นแบบเดิมอีกค่ะเพราะว่าน้ำต้นทุนก็จะลดลงแล้วก็จะเผชิญกับปัญหาคล้ายๆกับในช่วงที่ผ่านมา
เราต้องเตรียมการรองรับฝนใหม่บางทีมันอาจจะตกเนาะตก ใต้ เขื่อน มันก็มีการไปขุด แก้มลิงขนาดเล็กขนาดใหญ่เตาขนมครกก็เยอะแยะหมด เพียงแต่ต้องรอน้ำลงมาเท่านั้นเองนะครับแล้วเราจะใช้น้ำกันอย่างไรมันยังไม่ทั่วถึงหรอกเพียงแต่ว่าก็ได้มากพอสมควรในระยะที่เราเข้ามาเนี่ยนะอาจจะมากกว่าที่เคยทำมาได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ ไม่นับถึงไอ้ขนาดใหญ่นะเพราะเราคงสร้างไม่ได้นะแต่ผมพูดถึงว่า เราได้จัดทำแหล่งน้ำ แหล่งน้ำชุมชนแหล่งน้ำ เพื่อการเกษตรนะน้ำบาดาลเจาะบ่ออะไรต่างๆเหล่านี้น้ำประปาทำไปเยอะมากพอสมควร นี่ปัญหาว่าดินมันจะเก็บน้ำไม่ได้หรือเปล่าดินใหม่อะนะมันนี่ก็ต้องดูปัญหาด้วยต่อไป
ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะเรื่องนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คืออธิบดีกรมชลประทานคุณสุเทพน้อยไพโรจน์ก็บอกนะคะว่ากรมชลประทานยังคงจับตาดูอยู่นะคะว่าปีนี้จะมีปริมาณฝนมากตามที่คาดการเอาไว้หรือเปล่า ถ้าฝนตกมากตามที่คาดการณ์เราก็จะผ่านวิกฤตภัยแล้งไปได้แต่ว่ามั่นใจกับข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้มาว่าปีนี้ฝนจะเยอะถ้าเป็นไปตามคาดก็แน่นอนค่ะสามารถทดน้ำพื้นที่เกษตรได้ตามเป้าหมายส่วนแผนการกักเก็บน้ำเวลาที่เข้าสู่ฤดูฝนก็มองแค่ว่าต้องกักเก็บน้ำให้ได้เยอะที่สุดในอัตราที่จะไม่ให้เกิดความเสี่ยงอย่างเช่นพื้นที่ในเขื่อนภูมิพลเนี่ยนะคะก็ต้องไปกักเก็บน้ำให้ได้ก่อน แปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ปล่อยน้ำในอัตราเดิมไม่เกินวันละ สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
โดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราก็คงจะไม่ระบายเกินวันละสิบแปดล้านนะครับเราจะระบายอยู่ขนาดนี้นะครับประมาณวันละสิบแปดล้าน นะครับหรืออาจจะน้อยกว่าในกรณีที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่มากแล้วนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
นำน้ำนะครับเก็บน้ำที่ไหลเข้ามาในเขื่อนเนี่ยไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยเป้าหมายแรกนะครับกรมชลประทานเนี่ยจะวางให้เก็บให้ได้อยู่ในเขาเรียกว่าอัตราที่ ที่ไม่เกิดความเสี่ยงก่อนเขาเรียกว่าเส้นควบคุมต่ำสุดให้ได้นะครับโดยเขื่อนภูมิพลก็คงจะถึงประมาณสัก
ครับ
แปดพัน ล้านนะครับซึ่งก็ยังไม่แน่นอนเลยว่าจะได้นะครับนี่สำหรับเขื่อนภูมิพล
แปดพันล้าน ว่าจะฮะ
สำหรับเขื่อนสิริกิติ์นะครับก็คงอยู่ที่ประมาณสัก หกพันห้าร้อย ล้านนะครับในช่วงแรกนะครับ
อืม
ค่ะก็เห็นนะคะเรื่องของการวางแผนการบริหารจัดการน้ำในช่วงที่เป็นต้นฤดูฝนอย่างที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกก่อนหน้านี้
ครับ
ครับ
การตกอาจจะกระจายตัวสักนิดนึงเดี๋ยวรอในช่วงปลายๆนะคะที่จะตกมากยิ่งขึ้นแต่เราก็คาดหวังให้ไปตกเหนือเขื่อนจะดีกว่าค่ะ
ใช่ครับซึ่งทางกรมอุตุเองก็คาดการณ์นะครับว่าปีนี้ฝนน่าจะตกมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับตรงนี้น่าจะทำให้เขื่อนต่างๆสามารถสำรองน้ำได้มากขึ้นนะครับก็ใช้เพื่อการเกษตรด้วยเพราะว่าตอนนี้น้ำหลักๆที่ปล่อยให้ประชาชนเป็นใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ
ครับ ครับ ครับก็เป็นสัญญาณที่ดีกับพี่น้องในภาคเกษตรกรรมนะครับ